กลายเป็นอดีตคนในวงการบันเทิงไปแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เดินหน้าออกมา call out แสดงความคิดเห็นในเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆอยู่ตลอดเวลา สำหรับคุณครูลูกกอล์ฟ คณาธิป ดีเจ และติวเตอร์ภาษาอังกฤษชื่อดัง ล่าสุดโพสต์โซเชียลทุกช่องทางของตนเอง ประกาศขอออกจากวงการบันเทิง ด้วยข้อความจากใจว่า ลูกกอล์ฟขอออกจากวงการบันเทิงนะคะ เพราะถ้าจะเงียบขนาดนี้ ลูกกอล์ฟไม่ต้องการเสียเวลาอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนไม่ต้องเอ่ยถึงชื่อลูกกอล์ฟในฐานะคนในวงการบันเทิงอีกนะคะ ปกติเข้าไปแค่นิ้วก้อย วันนี้ขอเดินออกมาอย่างเต็มตัวแล้วกันค่ะ ต่อจากนี้ขอให้พี่ๆนักข่าวทุกสำนักที่เห็นข้อความนี้กล่าวถึงลูกกอล์ฟในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องเชื่อมโยงลูกกอล์ฟกับคำว่าวงการบันเทิงอีกขอบคุณนะคะ และไม่ต้องทำข่าวเรื่องนี้ให้เสียเวลา เอาเวลาไปทำข่าวช่วยประชาชนดีกว่าค่ะ และลูกกอล์ฟของดรับงานในวงการบันเทิงทั้งหมด ไม่ต้องติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ